ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายดันเลนกันด้วยนะครับ นี่ครับเกาเลี้ยวนะครับ ยิงผ้าใบใส่ลูกขุบก็เสร็จแล้วนะครับ สามารถช่างบอกสามารถเย็นนี้มารับได้เลยตัวเกาเลี้ยวก็คือของวิษณุครับ ป่ายมุ้ย
มัน
ป่ายมุ้ยนี่เอง
รู้รู้
ของวิษณุนะครับ
เดี๋ยวนี้
เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับผม
นี่ เอ๊ะ เอ๊ะผมไปดูช่วงผม
ตอนนี้กำลังไล่ยิงผ้าใบกันเลยนะ
มาได้เลยเสร็จแล้วครับ
เออช่างบอกมาได้เลยเสร็จแล้วครับก็ ที่จำได้นะในคลิปที่แล้วอีกตัวเลดตัวนี้นะไปไปแล้วไปไปแล้วนะครับ
สีอุ่นไปเลย
อืมแล้วก็นี่ครับของวิษณุ ก็กำลังยิง อันนี้กันอยู่นะครับยิงผ้าใบให้ กันโคลน นี่ครับ ใส่ใจทุกรายละเอียด ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ
ตัวนี้เป็น
ตัวที่ว่าถาดเลสแต่อันนี้เป็นถาดเหล็ก
ใช่
เมตรห้าสิบเหมือนกัน
มันคือเพิ่มทำเลทเฉย
อ่า
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่คนละถาด
ราคาต่างกันเยอะ
ราคาต่างกันเยอะนิดนึงครับนิดนึงนิดนึง อ่าสำหรับคนที่ถามมาครับว่าการคว่ำของช่างในเป็นไง นี่นะครับ นี่ เซฟปี้คัทครับ ถ้าลงลมนั่นๆก็เซฟปี้คัทจะทำงาน
อย่าโดนจากคุกมันเลย
อืมอย่าโดดอย่าโดดลงขุบอย่างเดียวครับ
กระโดดแล้วฟ้องอยู่
อืมรับประกัน ตะแคงแน่แต่ไม่คว่ำ ถ้าเขาเอา เชื่อมติดนี่เลยนะ
มันมาอีกแล้วหลังหลังมันก็งัด
อืม
อีกแล้ว
ข้างเลย ดังไม่หมดเลย
มันมาข้างหลังมันมาข้างหน้าอีกอะ
มันน่าจะเก็บไม่ทันนะ
ก็ นี่ครับฝนก็มาอีกแล้ว
เราโอ้เลยตอนนั้น
ครับปูนะครับก็ตอนนี้ตัวเขียวก็ เสร็จ เสร็จแล้ววันนี้เป็นที่เรียบร้อยรับได้ ก็อยู่ที่เจ้าของนะครับจะมารับวันไหนถ้ามาเย็นนี้ก็ได้เลยครับ กำลังยิงผ้าใบกันอยู่แล้วก็ใส่ ลูกขุบขามอยู่ไหนขามันอยู่โน่น นี่ครับขาขุบ นี่ มันเป็นเพลา นิ้วครึ่งหรือนิ้วสอง นิ้วครึ่ง มันเป็นเพลานิ้วครึ่งนะครับ เพลาใหญ่ไปเลย ไม่ต้องกลัวหัก ใช้ลืมอะถ้าเพลาขนาดเนี้ย จะเป็นขาคุบนะครับ ทาสีเรียบร้อย เอาไปใส่น็อตจับสองตัว ก็ใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น บูทใหม่เลยนะ นี่ครับ จัดบูทใหม่ไปให้เลย คือใหม่ทั้งตัวครับ แล้วเขาก็ถามกันมาว่าลูกขุบเล็กๆอย่างเงี้ยเละไหม สำหรับตัวผมนะเละมาก เพราะว่าในชุมก็ใช้กันอยู่ครับในชุมมีสามนิ้ว อยู่สามตัวที่เหลือสองนิ้วหมดเลยครับ ถ้าเละไม่เละก็ลองดูขุบต้นแบบเลยขุบเสียสอนนะ อันนั้นคือรุ่นหนึ่งเลยครับต้นแบบเลย ทุกวันนี้เสียสอนก็ยังใช้อยู่ครับ นี่แต่น้ำหนักลูกก็คือสิบสี่โล ตัวนี้รวมๆก็น่าจะเท่า ประมาณหกสิบห้าไม่เกิน โอ้โหฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกแล้ว วันนี้ก็มาอยู่อู่ช่างไหนนะ นี่ครับจัดไอเทมมาใหม่เป็น ซี โอ ทู นะ เป็นเครื่องเชื่อม ซี โอ ทู นะครับ มิก สองห้าศูนย์ อ่า ก็ฝนตกไปที่เรียบร้อยครับ โน่นช่างก็ไปติดผ้าใบอยู่นะเขาบอกทำมาจากเมืองศาสตร์ไม่เหลือแล้วนะ ก็เสร็จสองตัว ก็จะเหลืออีก งานสามตัวนะครับที่ว่าคาอยู่ตรงนู้นนะ ก็ทยอยทำครับ นี่อันนี้ก็ขึ้นไว้แล้วเหลือแค่เชื่อมนะ เหลือแค่เชื่อม นี่ก็เตรียมขึ้นถาดใหม่แล้วครับ นี่ครับ ก็เป็น บรรยากาศของอู่แต่ตอนนี้ฝนตก มาถูกวันจริงๆ อืม บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นี่ อู่ก็เป็น อู่แบบบ้านๆนะ แต่คือผลงานที่ทำมาก็ไม่บ้านนะครับ นี่ครับ ทรงขุบที่ไม่เหมือนใครเขา แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีอะไรพิเศษเอ่ยมี ก็จะเป็นพิเศษก็คือไล่เบา อย่างเดียวนะครับ เจาะไล่เบา โอ้โหฝนตก ฝนตกเยอะเลยทีนี้ ก็ โอเคครับผม เสียงฝนเข้ากล้องนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะคลิปนี้ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube วัยรุ่นดูไบของผมด้วยก็สวัสดีครับ